สวัสดีคะ่ะผู้เรียนนะคะในรายวิชาคือขายและความปลอดภัยนะคะตอนนี้ในเมื่อเราเรียนรู้แล้วว่า เครือข่ายคืออะไรนะคะอุปกรณ์เครือข่ายมีอะไรบ้างสายสัญญาณมีอะไรบ้างนะคะในบทนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ถึงความปลอดภัยนะคะ<ม>ก็คือเป็นการนําหลักการนะคะความปลอดภัยบนเครือข่ายนะคะมาประยุกต์ใช้ได้อย่างเหมาะสมนะคะซึ่งในบทนี้เราก็สามารถเลือกวิธีการนะคะรักษาความปลอดภัยของระบบเครือข่ายเราให้ถูกต้องและก็เหมาะสมกับการทํางานนะคะซึ่งในยุคปัจจุบันผู้เรียนก็เห็นอยู่แล้วว่า ัยคุกคามนะคะในเรื่องของระบบเครือข่ายมีอยู่เยอะมากนะคะเพราะนั้นบางครั้งนะคะการดูแลเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือแม้กระทั่งการนําข้อมูลบางอย่างเข้ามาบางครั้งมันอาจจะไม่ปลอดภัยกับเครื่องคอมพิวเตอร์หรือข้อมูลงานของเรานะคะเพราะฉะนั้นในบทเรียนนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้ถึงวิธีการนะคะในการ ทำอย่างไรให้เครื่องคอมพิวเตอร์เราปลอดภัยโดยที่มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตหรือการใช้สายสัญญาณนะคะซึ่งมันก็จะมีหลากหลายวิธีให้ผู้เรียนได้เลือกนะคะว่าเราจะใช้วิธีไหนในการแก้ปัญหาเพื่อรักษาความปลอดภัยของข้อมูลเราภายในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะถ้าผู้เรียนอยากเรียนรู้แล้วว่าความปลอดภัยมันมีอะไรบ้างสําหรับระบบเครือข่ายเราไปเรียนรู้ด้วยกันเลยนะคะ shh <sharp inhale>